ไปต่อไปต่อ ยาวๆไป นะ อึ๊บ วันพฤหัสที่ สิบสาม มีนา จริงๆมันก็บ่ได้ติดอิหยังดอกรถก็เด้อ มันก็พอไปได้อยู่ เอาจั่งใด ยาริสครอส เจ้าก็เลย เข้าใจอยู่ว่าป้ายแดง เจ้าก็ส่งสัญญาณจักหน่อยแหน่ บ่แม่นเจ้าสิขี่ คว่ำไปคว่ำมาก็บ่ตบไฟเจ้าก็ เฮ็ดบาปเขาอยู่เดะ เข้าใจอยู่ว่าเซียนอยู่ เข้าใจอยู่ดอกป้ายแดง สมุทรปราการอีกต่างหาก โอ้ย สองอาทิตย์ เบิดน้ำมันไปครึ่งถังครับ เติมไปเต็มถังประมาณพันหนึ่ง พันหนึ่งบวกลบ วันศุกร์วันเสาร์พู้นล่ะผมสิเติมใหม่อีกรอบ ถ้าได้มีโอเปิดวะ มาเติมอีกรอบหนึ่ง อืม เติมไว้แล้วก็จอดนะนี่ เข้ากะแล้วก็นั่งรถรับส่งบริษัทแล้วนะนี่ แต่ก็ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเรา ใจเรามันอยากเมือบ้านแล้วนะ มัน ผมอยากไปเฮ็ด ฟาร์มกุ้งฝอยผมให้มัน ให้มันไปฮอด ไกลกว่านี้นะ เราความฝันเรามันบ่ได้อยู่แค่ ตื่นขึ้นมา ตีห้าครึ่ง ชงกาแฟอาบน้ำไปเฮ็ดงาน ห้าโมงพักเบรก หลังจากห้าโมงครึ่ง เข้างานเฮ็ด โอ ที ต่อฮอดสองทุ่ม ชีวิตก็วนอยู่ลูปลูปนี้อยู่ประมาณสิบเจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปี ผมก็ ผมก็บ่รู้ว่า ฮอดเกษียณหกสิบเนี่ย ผมสิอยู่ส่ำนี้ แล้วสิกินเงินบำเหน็จบำนาญจากประกันสังคมมันแม่นอยู่บ่ซั้นดอก มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่า ช่วง อายุประมาณนี้เนาะ ผมสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเนาะ พ่อแม่ผมก็หกสิบสองหกสิบสามแล้ว ผมก็เป็นลูกชายคนโต เราก็บ่อยาก บ่อยาก บ่อยากอยู่แล้วนะ แต่ว่าภา ภาระเราอยู่นี่ พวงมาลัยนี่ งวดรถก็ยังมี เหลืออีกสามปีพู้นน่ะ เดือนหน้ายังสิครบสามสิบหกงวด ส่งมาแล้วสามสิบห้างวด งวดละแปดพันเจ็ดพี่น้อง แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ยังบ่บวกประกัน ยังบ่บวกค่า อ่า สึกหรอ ถ่ายของเหลว พรบตรวจสภาพรถแต่ละปี มันมีแต่ค่าใช้จ่าย คิดไปคิดมาแล้ว ถามว่าบ่มี มีกับบ่มีก็ ก็บ่ต่างกัน มีรถก็มีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าบ่มีก็ไป มันก็มี มีปม สร้างปมด้อยให้เจ้าของเองนั่นล่ะว่า ยามกลับบ้านเทศกาลนี่มันจั่งใดล่ะ ยามเรากลับบ้านเทศกาลเนาะ เราก็โน่นนี่นั่นไป เราก็คิดนะนี่ เวลาเราเมือบ้านจั่งซี้ เราก็บ่มีรถ คองแต่เขา ท่าแต่เขาอยู่ชาตินั้นแหล้ว อืม สิมาท่าแต่เขาอยู่ก็บ่ไหว ท่าแต่เขามันก็บ่ไหวเดะ ก็เลยเออ ผมก็เคยมีรถเก๋งคันหนึ่ง ยาริส ก็ส่งบ่ไหวก็ได้คืนเขา ทีนี้ก็ได้มามีแจ๊สนี่ล่ะ เออ ก็บ่เคยขาดงวดเดะ ส่งมาตลอด บัดทีนี้แฟนก็บ่ได้เฮ็ดงานอันนี้ก็เอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มคิดแล้ว เริ่มอยากกลับบ้านตั่วบัดทีนี้ พอดีพ่อ เฒ่าพ่อเฮ็ดบ่อกุ้งไว้ ผมก็อยากเฮ็ดล่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ ผมก็ไปเขี่ยวเพิ่นดันให้แหน่เด้อพ่อเข้าแล้ว เข้าแล้วก็ดันให้แหน่ เออ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ซั้นดอก บัดทีนี้ก็ ว้าย บ่ว่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดแล้วเนาะ ม่วนแหล้วหั้นหนิ ไปต่อครับเรา โอ้ ป้ายแดงเลยเนาะเจ้า ยี่สิบ เจ็ดโมงยี่สิบ มื้อนี้ค่อนข้างจะช้าแล้วก็สาย ไป บ่ได้จอดดอกในร่มมื้อนี้ได้จอดรถตากแดดละ คันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ออกมาช้าจักหน่อย เพราะว่า แถวนี้ย่าน ย่านอีสเทิร์นซีบอร์ดเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นบริษัทที่หยุดเสาร์อาทิตย์มากกว่าเสาร์ทำงาน แต่โซนของอมตะซิตี้ ฝั่งออกไป อ่า พัทยาหรือว่ามาบตาพุดเนี่ย ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์จั่งซี้ มันเป็นโซนจีน อันนี้มันสิเป็นโซนของ อ่า ญี่ปุ่น มีฝรั่งแหน่ มีจีนแหน่ แต่ว่าส่วนมากจะเป็น อ่า โรงงานของญี่ปุ่นมากกว่า แม่น บริษัทผมก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในนั้นของญี่ปุ่น อืม ไป เว้าสู่กันฟังซื่อซื่อดอกพี่น้อง ระหว่างที่ขับรถไปเฮ็ดงาน พอดีครับ อ่า ได้ อ่า ลองของคำว่า อั่น กล้องเนาะ ขา ขาตั้งกล้องระบบแขวนคอ อืม ผมก็บ่รู้ดอกว่าภาพมันสิออกมาจั่งใด แต่ก็อยากรู้ว่า อ่า เฮ็ดออกมาแล้วมันสิดีส่ำใด แต่มันก็บ่ได้เหมาะกับทุกคนที่ใช้งาน ผมมันเป็นสายคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์ติ ก็เฮ็ดคลิป ทีแรกก็เฮ็ดบ่เป็นดอก มั่วมั่ว มั่วไปนำเขาหั้นล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเราก็เริ่มศึกษาตั่ว เฮ็ดจั่งใดสิมีคนกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามเราวะ เราก็เฮ็ดไปของเราจั่งซี้ล่ะ มื้อหนึ่งเฮ็ดไปเฮ็ดมาเกิดพลังบวก แต่มันก็มีด้านลบ เกิดความท้อ มัน มันเมื่อย มันยากเนาะ การเป็นครีเอเตอร์หรือว่าครีเอทิฟหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นี่ ค่อนข้างที่จะ อ่า ยากพอสมควร เพราะว่า หนึ่ง การตัดต่อ สอง คอนเทนต์เรา สาม เราบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดคลิปใดออกมาแต่ละมื้อ ผมก็อาศัยว่า เออ เราเป็น เราเฮ็ดงานโรงงาน เราบ่ได้มีเวลาไป อ่า ถ่ายคลิปขนาดนั้น ก็เหมาะเจาะกับเจ้าของนี่เลี้ยงแมวหั้นนี่ อะ ช่องหนึ่งผมสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็บวกความบันเทิงไปนิดหน่อย ช่องหนึ่งก็สิเฮ็ดคลิปกินซั้นดอก เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เข้าสองปี ปีที่สาม ปีแรกอะทันได้มีรายได้ดอกพี่น้อง ปีสองมา มันเริ่มมีรายได้จากโฆษณาเนาะ เริ่มมีรายได้จากโฆษณาโน่นนี่นั่นไป เออ ผมก็เลยเกิด อ่า กำลังใจ มีพลังบวกให้เจ้าของหั้นนี่ ก็เลยเฮ็ดเป็นเพจไปเลย ก็มีชื่อว่าเอกพลแฟนเพจ ช่องหนึ่ง แล้วก็ช่องที่สอง ก็เฮ็ดอยู่ประมาณสองช่อง ช่องที่สามนี่เป็นช่องของโปรไฟล์ส่วนตัว ซึ่งไปเปิดโหมดมืออาชีพ และเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจน จนมันมีรายได้ขึ้นมา แล้วก็หลายคนที่บ่เข้าใจว่ารายได้เกิดจากหยัง เขาบ่รู้ว่า อ่า รายได้นี่มันเกิดจากการรับชมคลิป การที่คลิปเรานี่เกิดโฆษณา มีโฆษณาเล่นคือช่องใหญ่ใหญ่ของเขา อิหยังประมาณเนี้ย เราก็เฮ็ดไปอยู่ชาตินั้นล่ะ บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่า รายได้มันสิเกิดขึ้นมื้อใด แล้วก็สิถูกจำกัดรายได้มื้อใด มันไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ก็คือ คนที่เขาเฮ็ดเท่านั้นล่ะพี่น้องที่ ที่มันจะสามารถ อ่า รู้ได้ว่าระบบ Facebook เขาจ่ายเงินเราโดยวิธีใด แน่นอนครับ ทุกคนที่เปิดโหมดมืออาชีพ เขารู้ เขารู้ดี และการแก้เหลืองแก้แดงเนี่ย ติดเหลืองติดแดง แก้จั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิ สิกลับคืนเข้ามาในระบบได้ ยากนะ แต่ว่าเราก็ต้องทำ เขาก็ว่าผมเป็นบ้าล่ะแรกแรกเฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมาเริ่มมีคนถามแล้วว่า เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยคือสิมีโฆษณาคือเจ้า แล้วเฮ็ดจั่งใดข้อยสิรับรายได้ว่าซั้น อ่า ผมจะบอกอย่างงี้นะ อย่าด้อยค่าเจ้าของ แล้วก็ควรจะให้กำลังใจเจ้าของในแต่ละมื้อว่า ต้องได้สิ ต้องทำให้ได้เหมือนเขาสิ ถูกจำกัดเฮ็ดจั่งใดหั้นหนิ ถูกระงับเงินจากระบบ แต่ก่อนผมก็นอย ถูกผู้นั้นผู้นี้ว่า ไปสอนเขาไปโน่นนี่นั่น เจ้าของก็ยังบ่ได้เงินว่าซั้น ก็บ่เป็นหยังเราก็ ตอนนั้นเราก็นอยนิดนิดเนาะ เราบ่รู้ว่าแรงกดดันมันมีน้อยมีหลายส่ำใด ก็ผ่านมาสองปี ผมก็เฮ็ดไปกับแฟนผมนี่ล่ะสองคนว่า เออ เราบ่ต้องไปบอกผู้ใดดอก เราก็เฮ็ดตามวิถีเรานี่ล่ะ อือ ผู้ใดบ่เข้าใจก็ช่างเขา ผู้ใดสิมองเราแบบใดก็ช่างเขา เราก็เฮ็ดไปของเราอยู่ชาตินี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ ก็ดีขึ้นตั่วหั้น อือ เริ่ม เริ่มรายได้เริ่มขยับขึ้น เดือนละสองร้อยสามร้อยบาทไทยก็โอเค บางเดือนก็ฟลุกฟลุกแหน่ก็สี่ห้าร้อย แต่มันก็ยังบ่ถอนยังบ่ได้ ผู้คนหลายคนว่าคือบ่ถอน มันสิถอนได้จั่งใด มันระบบเขาจำกัด ต้องยี่สิบห้าเหรียญขั้นต่ำหรือว่าตั้งไว้ร้อยเหรียญ อ่า ร้อยเหรียญร้อยดอลเนาะ จึ่งสิถอนได้ ระบบเขาจะเป็นคนโอนให้เราเอง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะถอน เออ อิหยังประมาณนั้น อย่าเข้าใจผิด นี่ฮอดบริษัทแล้วพี่น้อง ไป มีหม้องจอดครับ เพราะว่ามีคนมาสายกว่าผมอีก ไป มีที่จอดนะครับ ตอนนี้ <laughs> มีหม้องจอดพร้อม จอดใกล้ใกล้ลุงนี่ล่ะ อ่ะ บ่เป็นหยัง จอดติดเสานี่ล่ะเรา มื้อนี้ อืม บ่มีคนแหม ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบห้านาทีบวกลบ ออกจากบ้านมาเจ็ดโมง เจ็ดโมงห้านาที ก็โอเคอยู่ ถึงบริษัทแล้ว นี่เวลาพอดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ